มาค่ะแม่บ้านทั้งหลายต้องมารวมตัวกันคลิปนี้นะคะก็คือไปได้ของเล่นมาใหม่นะคะ
กิ๊ก
ทุกคนก็คือถุงขยะค่ะ แต่น้องไม่ใช่ถุงขยะธรรมดานะคะ น้องเป็นถุงขยะที่มีกลิ่นหอมก็คือเลือกไม่ถูกก็จัดมาเลยค่ะทั้ง
กิ๊ก
5 สีแต่ละสีก็จะกลิ่นไม่เหมือนกันนะคะ
แต่
สีส้มก็จะกลิ่นส้มค่ะ สีเหลืองก็จะกลิ่นเลมอน สีองุ่นก็จะกลิ่นลาเวนเดอร์สีเขียวนะคะ
ส่วน
ก็จะเป็นกลิ่นแอปเปิลค่ะนี่แหละสีชมพูที่กิ๊กชอบนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ค่ะ กิ๊กก็จะมาเลือกใช้กลิ่นนี้เลยนะ เอาจริงๆนะคะ ทุกคนเป็นถุงขยะที่กลิ่นหอมมากๆดีไซน์น้องก็คือสวยด้วยค่ะเหมาะกับแม่บ้านรุ่นใหม่แบบกิ๊กมากๆเลยค่ะทุกคนน้องก็คือแข็งแรงมากเลยนะคะ
แล้ว ค่ะ แล้ว
ใส่ขยะได้เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นขยะแห้งหรือขยะเปียกคนดูเลยนะคะ
ทุก
แต่ละสีก็คือสวยๆทั้งนั้นไปนี้กิ๊กรู้สึกว่าการเก็บขยะหรือว่าการทิ้งขยะมันเป็นอะไรที่มันไม่น่าเบื่ออีกต่อไปยิ่งเรามีถังขยะอยู่ในห้องแอร์นะคะ
ต่อไป แล้ว
กิ๊กก็คือแนะนำเลยน้องช่วยดับกลิ่นได้ดีมากๆ ไม่มีความกลิ่นเหม็นของขยะเลยค่ะก็ลืมบอกนะคะว่า1ม้วนก็จะมี
กิ๊ก
40 ใบเลยน้องก็จะมีหูจับด้วยนะคะ
แล้ว
ทุกคนสามารถผูกได้สบายเลยค่ะส่วนขนาดของน้องนะคะ
ค่ะ
ก็จะอยู่ที่ 18 คูณ 22 นิ้วใส่ขยะก็คือได้จุใจเลยค่ะ
ใส่
ตั้งแต่มาเจอถุงขยะรุ่นนี้บอกเลยว่าลืมถุงขยะรุ่นเก่าไปเลยค่ะ